และนี่คือ Royal Finance มันคือโปรโตคอลนะครับแห่งการปักหลักหรือ staking นั่นเอง ซึ่งโครงการนี้ครับเป็นโครงการที่เราเนี่ยสามารถได้รับ เอ พี วาย สูงถึง หนึ่งแสนหกหมื่นเปอร์เซ็นต์ เลยนะ เรียกว่าต่อปีนี่สูงมากๆเลย แล้วเขาก็บอกว่าถ้าสมมุติว่าคิดเป็นต่อวันเนี่ยอยู่ที่ สองเปอร์เซ็นต์ ต่อวันเลยนะ โอ้โห เรียกว่าเฮ้ยแจ่มเลยนะ เราฝาก หนึ่งพัน นะ สมมุติว่าเรามีงบอยู่ หนึ่งพัน เนี่ยแล้วเราก็ทิ้งไว้นะอ่ะหรืออาจจะกระจายมาก็ได้จากเกมหรือว่าจากการลงทุนของเรานะเราก็สามารถที่จะกระจายความเสี่ยง คือตัวแอดเนี่ยก็อาจจะดูดูก่อนนะครับ บอกว่า เอ พี วาย เนี่ยจะอยู่ที่ หนึ่งแสนหกหมื่น นะครับ หนึ่งร้อยเก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ มันจะส่งตรงนะครับ ให้กับผู้ที่ถือเนี่ยทุกๆ สิบห้า นาทีสำหรับคนที่ถือเหรียญของเขานะครับ เหรียญ Royal แล้วก็มันจะมีเรื่องของตัวกลุ่มสภาพคล่องที่มันสามารถเติบโตได้นะครับ ในการทำธุรกรรมต่างๆ แล้วก็ดำเนินการ burn ด้วยตนเองครับ เพื่อให้ราคาเนี่ยมีเสถียรภาพที่ดีแล้วก็มั่นคงครับ มีการขยายอายุครับของ เอ พี วาย สำหรับผู้ถือที่สมมติว่าใครเนี่ยถือเหรียญใช่ไหมมันก็อาจจะมีการขยายเรื่องของอายุครับ แบบมันก็จะขยายไปเรื่อยๆเนาะในส่วนของโทเค็นครับ เขาก็จะมีการแบ่งประมาณนี้นะ ว่า buy กี่เปอร์เซ็นต์แล้วเอาเปอร์เซ็นต์ต่างๆเนี่ยแบ่งไปทำอะไรบ้าง แล้วก็ในส่วนของเซลล์ก็เหมือนกันครับ อันนี้ก็จะเป็นหน้าตาทีมนะครับ แต่ละคนเป็นรูปวัวกระทิง แล้วก็ใส่มงกุฎสุดเท่นะ นี่ครับ การเงินแห่งราชานี่ แล้วก็มีคำถามที่พบบ่อยเป็น คิว แอนด์ เอ สามารถมาอ่านเพิ่มเติมได้ครับ Slippage ก็จะอยู่ที่ประมาณ สิบเจ็ดถึงสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็ตอนนี้เนี่ยในส่วนของ เค วาย ซี เนี่ยเขากำลังทำการขออยู่นะครับอ่าโอเค เรามาดูถึง Whitepaper กันนะครับอ่าในส่วนของโปรโตคอลตัวนี้ครับ เราจะได้รับเป็น Auto Staking เรียกว่าแค่ถือไว้นะ เราก็จะได้รับแบบ auto เลย เรียกว่าเป็นอะไรที่สบายแล้วก็ดีมากๆเลยใช่ไหมครับอ่าซึ่งโปรเจกต์แบบนี้นะครับ แอดก็เคยได้มีโอกาสเนี่ยลงอยู่นะ อย่าง เอ็ม โก เงี้ยนะ มันก็จะได้รับ reward เป็น ยู เอส ดี ที ซึ่งมันก็จะได้รับเป็นเปอร์เซ็นต์ในการซื้อเข้าซื้อออกแบบนี้แหละ คล้ายๆกันนะครับ มันก็แล้วแต่โครงการมีการวางแผนอย่างไร มีการอุดช่องโหว่อย่างไรนะครับ ในส่วนนี้เนี่ยก็จะเป็น เอ พี วาย แบบอัตโนมัติก็คือการ staking แบบอัตโนมัติที่เราเนี่ยจะได้รับ reward ทุกๆ สิบห้า นาทีครับ หมายความว่าคนที่ถือเหรียญนะ เหมือนกับว่าเพิ่มสภาพคล่องของเขาในการ staking นั่นแหละ ก็จะได้รับนะครับ เหมือนคล้ายๆปันผลทุกๆ สิบห้า นาที ซึ่งเขาตีออกมาเป็นวันนะครับ จะอยู่ที่ประมาณ สองเปอร์เซ็นต์ ซึ่งแอดมองว่าก็ค่อนข้างสูงนะ เพราะว่า หนึ่งพัน เหรียญเนี่ย ถ้าผลลัพธ์นะ คือเอาไปคูณด้วยเปอร์เซ็นต์ที่เขาบอกเนี่ย จะได้อยู่ประมาณ หนึ่งล้าน แต่ว่าส่วนตัวแอดเนี่ย มองว่าถ้าได้แค่สักแสน สองแสน หรือ ห้าแสน ก็ได้ หนึ่งพัน แล้วไป ห้าแสน หรือไม่ถึง ห้าแสน ก็ได้ สัก สองแสน นะ จบแล้วอ่ะ เออ คือแค่นั้นก็โอเคแล้วเนาะ แล้วต่อมาครับก็จะเป็นเงินสำรองนะครับ เหมือนกับว่าเป็นการขยายตัวอายุของมันนะ ก็คือเป็นปัจจัยเหมือนกับว่าระบบนะครับ รับประกันภัยที่รองรับนะครับตัว เอ พี วาย นะ ก็คือค่าธรรมเนียมที่มีการซื้อขายที่สะสมไว้นะ มันก็จะเป็นการประกันแล้วก็ปรับสมดุลนะครับในทุกๆ สิบห้า นาที ต่อมาก็คือการเติบโตของสภาพคล่องหรือว่าการเติบโตของพูลซึ่งเขาจะมีการแบ่งนะครับ การซื้อการขายเนี่ยที่มีการเพิ่มนะครับตัวสภาพคล่อง เหมือนกับว่าใครที่ซื้อขายนะ มันก็เป็นการเทรดพร้อมกับเพิ่มสภาพคล่องในพูลถ้าเกิดว่ามีการ เอ่อ เขาเรียกว่า manage หรือว่า balance นะครับ คือซื้อปุ๊บ บางคนก็ไปขายแพงด้านบนใช่ไหมครับ ส่วนผู้ที่ถืออยู่เนี่ย ก็จะได้รับส่วนต่างตรงนี้ อ่ะ บางคนอาจจะแบบซื้อขายซื้อขายซื้อขายเรื่อยๆอย่างเงี้ยเนี่ย มันก็ทำให้สภาพคล่องเนี่ยเติบโตมากขึ้นครับ แต่ว่าเวลาซื้อเนี่ย มันจะต้องกำไรเยอะมากเนาะ มันก็ต้องมีการดัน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 แล้วก็ขายลงในระดับหนึ่งเพื่อที่จะให้มีช่องหรือมีแกลบเนี่ยในการขึ้นต่อนะครับ แล้วก็จะมีเรื่องของโปรโมชั่นการพัฒนาต่างๆครับ การเงินในส่วนนี้ครับเขาก็จะมีการจัดเตรียมครับในเรื่องของ เค วาย ซี ด้วยที่เขาเลือกเอาไว้เนาะ แล้วก็ในส่วนของแผนงาน ในส่วนของการตรวจสอบต่างๆ แล้วก็มีคำถามที่พบบ่อยครับ อันนี้มีภาษาจีนด้วยนะ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับโครงการนี้ก็ค่อนข้างน่าสนใจนะครับ ส่วนตัวแอดเนี่ยก็อาจจะดูเรื่องของตัวระบบก่อนนะครับอ่ะแล้วก็จะดูอีกทีว่าเฮ้ยเป็นยังไงน่าสนใจแค่ไหนนะครับ อาจจะหยอดไว้สักพันเหรียญอะไรอย่างนี้นะ ลองดูว่าปีหนึ่งเนี่ยจะได้หนึ่งล้านเหรียญหรือเปล่านะครับ ถ้าถึงล้านเหรียญเนี่ยเดี๋ยวเรามาคุยกันนะครับ เดี๋ยวไปจองแลมโบแป๊บนะ <laughs> โอเคครับสำหรับคลิปในวันนี้เนี่ยก็ขอฝากไว้เพียงเท่านี้นะ เจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ